ก็ไอตัวเกลียวที่ว่าผมเอามาเชื่อมติดกับไอเนี้ย กับ เหล็กแบนตัวเนี้ยนะครับสำหรับเตาน้ำมันนะครับจะเป็นตัวเกลียว สำหรับใส่ไส้เนี้ยใส่ไส้เตาที่ว่ามันหมุนออกได้นะครับ เนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้เลยเหล็กนี่เลยเดี๋ยวผมแนะนำให้ เผื่อว่าใครอยากจะหามาใช้งานไม่ว่าจะมาต่อท่อหรือว่าจะมาทำอะไรก็แล้วแต่ เนี่ยมันจะมา4 เซนครึ่งตัวนี้ผมจะตัดเป็น3ชิ้นเลย นะครับมันจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นเก่ามันจะตัดได้3ชิ้นแต่รุ่นใหม่มันจะตัดได้แค่2ชิ้นตรงกลางมันจะไม่มีเกลียว นะครับอันนี้เลยอันแบบนี้เลยเพื่อนๆซื้อมาเลยอันนี้มันจะมีขนาดตั้งแต่4หุ่นแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับหรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งท่อข้อต่อ สำหรับท่อไฟฟ้าอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าข้อต่อพวกนั้น บางทีเรามาใส่กับเหล็กเนี่ยเหล็กกันวาไนพวกนี้บางทีมันหลวมบางทีบางรุ่นมันใหญ่ไปไอ้เหล็กพวกนี้มันใส่ลงไปหลวมนะครับพอถ้าว่าเรา ข้อต่อสำหรับประปาของมันโดยตรงพวกนี้มันจะพอดีนะครับมันจะพอดีเลย ข้อเหล็กตัวนี้เลยวิธีการก็คือตัดตามเส้นนี้เลย นะครับก็จะออกมาเป็นอัน